สวัสดีจ้าวันนี้จะมา จะมาให้ดูโกดังของที่เรามีของอยู่ แล้วจะ พาชมที่โกดังนะคะ อันนี้ของทหารทบสีเขียว อันนี้มาเช็คสต็อก อันนี้รอส่งลูกค้านะคะ รอส่งลูกค้า รอส่งลูกค้าค่ะ อันนี้ของตำรวจ อันนี้ของตำรวจนะคะ ดำล้วนขาสั้น อันนี้สต็อกนะคะที่มาของหลากหลายมากที่ดำแต่งฟ้านะคะ อันนี้ดำแต่งฟ้า ยังเหลือเยอะนะคะพี่น้องถ้าใครอยากจะจะสั่งนะสั่งของพร้อมส่งก็คือพวกไอ้ดำแต่งแดงดำแต่งม่วงอันนี้พอดีนานๆมาทีนึง อากาศมันร้อนก็ไม่อยากจะมาเข้ามามันร้อนพี่น้องดู เยอะมาก อันนี้คือถ้าเกิดลูกค้าสั่งไม่ต้องรอนะคะคือเราพร้อมส่งเลย หลากหลายมากเลยนะคะยังมีของเหลือพร้อมส่งเลยนะคะลูกค้า ข้างบนก็จะเป็น ที่เหลือที่เหลือที่เราเติมตรงช่องมันมันเต็มเราก็จะไปฝากไว้ข้างบน อันนี้คือดำแต่งแดง ดำแต่งแดงนะคะดำแต่งแดงเด็กๆเขา มาจัดไว้ อันนี้คือดำแต่งม่วง ดำแต่งม่วงจ้ะ ก็มีไซส์ L หมด เดี๋ยวจะเย็บไซส์ L มาใส่ ให้ ข้างบนเป็นเสื้อหมวกนะคะเป็นเสื้อหมวก ให้ชมสต็อกของที่เรามีของอยู่ อันนี้คือของแท้นะคะคือของแท้ อันนี้คือสต็อก ของเราอันนี้คือของแท้เลยให้ดูตลอดให้ดูเดี๋ยวอีกหน่อย ก็จะมีสต็อกเสื้อยืดนะคะเสื้อยืดเสื้อเหลือง นี่ค่ะถ่ายให้ดู ว่าของเรามีจริงๆเราไม่ได้โมเมนะคะ อันนี้ก็คือดำแต่งแดง ดำแต่งแดงไซส์สามสิบแปด จะหมด จะหมด แล้วมีไซส์ไหนจะหมดอีก พอดีจะมาเช็ค ให้ลูกน้อง ทำงาน ตัดงานให้ลูกน้องทำ เยอะมากค่ะพี่น้อง เยอะจริงๆ ไม่มีที่ไหนกล้าตุนเหมือนที่เพจของเรานะจ๊ะทุกคน เพจเรานี้ก็มีครบทุกอย่าง ทั้งเสื้อทั้งกางเกงของเด็กของผู้ใหญ่ ของเด็กของผู้ใหญ่นะคะ ของเด็กอยู่ฝั่งโน้นเริ่มต้นที่ไซส์สามสิบจ้า อันนี้คือตัวดำกางเกงนะคะกางเกงดำล้วนขาจ้ำของเด็กผู้ใหญ่เต็มเหมือนกันนะคะ สต็อก สต็อกของเรานะคะ อืมเนี่ยนะคะ แล้วข้างบนก็เป็นเสื้อหมวกกุ้นแดง ขายได้ทุกวันนะคะ นี่โกดังผ้าโกดังโกดังสต็อกเราค่ะ